ทำความสะอาดนี่จ้ะ กระจก เนาะกระจกของเราจะเป็นคราบมากเลยปกติเราก็จะ ทำความสะอาดกระจกในการแบบใช้สเปรย์กระจกเนาะแต่วันนี้เราจะมาลองทำ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานเนาะก็มาดูว่ามันจะได้ผลไหม เราจะใช้แค่น้ำยาล้างจานกับน้ำจ้ะ ก่อนเลยเราก็จะใส่ น้ำก่อนเนาะ แล้วก็จะหยอดน้ำยาล้างจานไปนิดหน่อยจ้ะ นิดเดียวพอ ก็จะมีฟอง ที่จริงจะใส่พวกในกระมังพวกอะไรก็ได้เนาะจะได้สามารถล้างได้หลายหลายห้องน้ำเนาะอันนี้เราก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็จะ สามารถถูได้ทั่วเนาะ แล้วถ้าเกิดใครมีไอ เหมือนไม้ เหมือน อะไร ที่ล้างกระจกเนาะ มันก็จะเป็นการดีเหมือนกันจ้ะขูดออกขูดพวกนี้ออกแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งจ้ะ อันนี้สูตรนี้ก็ได้มาจากเพื่อนที่ทำงานเขาแนะนำมาเนาะ เราก็เลยจะมาลองทำดูเสร็จแล้วเราก็เช็ด ก่อนอื่นก็เช็ดเป็นน้ำก่อนจ้ะ ผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ด เอาฟองออกเนาะ ไม่จำเป็นต้องเอาออกหมดก็ได้เนาะถ้ามันไม่ออกหมดก็ เสร็จแล้วก็จะเป็นผ้าสะอาดจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ก็เช็ดจนกว่า จะไม่มีคราบเนาะ โอเค เราจะใส่น้ำยา นิดเดียวพอจ้ะ ประมาณหยดหนึ่งเนาะ พอล้างแค่ห้องน้ำห้องเดียว ไปกระจกในห้อง แปรงนี้สามารถขัดตามขอบได้นะ ผ้าเปียกค่ะ ชุบน้ำให้เปียกแล้วก็เช็ดออก เราว่าสะอาดนะ ดีกว่าเราไปใช้น้ำยาจ้ะเพื่อนๆ ที่จริงเราไม่เคยใช้นี่จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เอาพวกน้ำยาล้างจานมาล้างกระจกจ้ะ เพราะว่าแต่ที่ทำงานเขาแนะนำมานะ เขาให้เราใช้ที่ทำงานค่ะ เราก็เลยเอามา แชร์ประสบการณ์จ้ะ เราสามารถล้างกระจกได้ทุกกระจกเนาะ เพราะว่ากระจกของเราเวลาเด็กๆเขาแปรงฟันหรือว่าเป็นไอ้พวกอาบน้ำพวกอะไรพวกน้ำชอบกระเด็นกระดอนเวลา เขาเรียกอะไรนะ แปรงฟันพวก น้ำจะเป็นคราบน้ำคราบอะไรมันค่อนข้างที่จะเช็ดออกยากเนาะ ปกติเราก็จะไม่ทำอยู่แล้วเลย นอกจากวันหยุดเฉยๆจ้ะ วันหยุดเราก็จะมาทำเนาะ อาทิตย์ละสองครั้งล้างห้องน้ำก็จะประมาณนี้จ้ะ แล้ว อันนี้จะเป็นห้องน้ำข้างล่างจ้ะค่อนข้างสกปรกมากเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่ล้างเนาะนี่ก็จะเป็น คราบสกปรกคราบ เวลาเขาแปรงฟันเวลานั่นเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกไหม จะใส่ในฟองน้ำก็ได้เนาะถ้าห้องน้ำเล็กก็จะประมาณอย่างนี้ ชี้ให้เขามีค่อนข้างมีฟองนิดหน่อยจ้ะ ล้างทั่วไปเหมือนเราล้างห้องน้ำ หรือไม่ก็ล้างเหมือนเราล้างจานเนาะก็ตั้งแต่ข้างบนลงมาน้ำอาจจะหยดหน่อยค่อยทำความสะอาดทีหลัง ถ้าสูตรนี้ได้ดีก็ถือว่ามันก็ดีจ้ะเพื่อนๆเราไม่ต้องใช้น้ำยา ล้างกระจกเนาะเช็ดกระจกล้างกระจก ส่วนแปรงนี้ก็ดีเหมือนกันจ้ะนี่แปรงนี้แปรงที่เราไม่ใช้แล้วเราก็สามารถที่จะขัดตรงไหนที่มันไม่ออกเนาะได้ แล้วก็เราสามารถที่จะขัดใน อ่างล้างหน้าได้ด้วยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ขอบที่ว่า พวกไอ้ น้ำเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนาะทำความสะอาดได้ทั่วถึงเราก็จะใช้แปรงที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะแปรงฟันจะเล็กๆก็ตาม ขอบตามมุมเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกอันนี้ก็ได้นี่ ตรงที่มันก๊อกน้ำที่มันหยดลงมามันจะเป็นคราบเราสามารถที่จะ ใช้ได้จากถู เห็นไหมคราบดำๆมันก็ออกมาบางทีไอ้ฟองน้ำของเราไม่สามารถที่จะเข้าทั่วถึงได้แต่เราก็ใช้น้ำยาอย่างอื่นเนาะอันนี้มันเป็นเราแค่มันเหลือ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานมันเหลือเราก็เลยเอามานั่น ตั้งแต่เราทำคลิปคราวก่อนที่ว่าใช้แฟบเนาะ เราก็ใช้เป็นเบกกิ้งโซดาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเท่าไหร่จะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราก็คิดว่ามันโออยู่มันก็ดีอยู่เราเห็นใน เขาเรียกในทีวีที่นี่นะวันหนึ่งเราทำงานเราเปิดทีวีแล้วเห็น เขาก็ทำเหมือนกันจ้ะเขาบอกว่าโซดาเบกกิ้งโซดานี่จะใช้ดีมากเลย เบกกิ้งโซดาล้างห้องน้ำจ้ะ ดีกว่าที่เราเอาน้ำยามาล้างน้ำยาล้างห้องน้ำมาล้างห้องน้ำ ก็เช็ดออกเหมือนเดิมจ้ะ กับน้ำก่อน ห้องน้ำนี้เสียงดังมากเลย ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำเล็กข้างล่างเนาะ เฉพาะแฟนเวลาเขาอาบน้ำกับลูกชาย เขาจะใช้ห้องน้ำข้างล่างอาบน้ำแปรงฟันเนาะ แต่ที่จริงเราก็ใช้กันทุกคนเลยจ้ะ เวลาอยู่ข้างล่าง แต่พูดถึงอาบน้ำก็จะใช้ข้างล่าง ห้องน้ำของเขาใช้มาก่อนเนาะ มันไม่ใช่บ้านที่อะไรก็ดูจะค่อนข้างสกปรกเนาะ แต่ที่จริงเราก็ไม่สามารถที่จะมาทำความสะอาดให้มันได้ใหม่เอี่ยมเหมือนบ้านตัวเองได้เนาะ เพราะว่ามัน ตั้งแต่ซื้อมาเนาะ เหมือน นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นยังไงคะเพื่อนๆ คิดว่าใช้ได้ไหม เราว่ามันสะอาดกว่าเก่านะ เพราะว่ามันเป็น แต่ก่อนมันจะเป็นคราบสกปรกมากเลยจ้า อันนี้ใช้แค่น้ำยาล้างจานเฉยๆจ้ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไง ก็อันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับรู้เนาะ ได้แบ่งปันความ แบ่งปัน